สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ สวัสดี FC ญาญ่าการ์เด้นที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะนุชมีโชคเก้าชั้นนะคะ ซึ่งเป็น ลูกผสมทับทิมนะคะ ลูกผสมทับทิมสวยๆแบบนี้เลย ตอนนี้ก็ มีติดต่ออยู่ที่4หน่อนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้นุชให้ เปิดให้จองนะคะ เปิดให้จองนะคะ เปิดให้จอง3หน่อนะคะ เปิดให้จอง3หน่อชมความสวยนะคะ นี่น้องสวยมากเลยอ่ะหน่อแรกนะคะ หน่อแรกก็จะเป็นหน่อใหญ่นะคะท่านผู้ชม หน่อใหญ่ตอนนี้ก็มีอยู่ที่2ใบนะคะ มีอยู่ด้วยกันที่2ใบนะคะ แต่ว่ามีหน่อเล็กขึ้นมาอีกนะคะ ซึ่งติดกับหน่อ กับต้นใหญ่นี้นะคะ ก็จะมีหน่อเล็กมาอีก วันนี้นุชเปิดให้จองนะคะ นุชเปิดให้จองอยู่ที่ 3,900 นะคะ 3,900 บาท อุ้ยนุชบอกได้เลยค่ะว่าคุ้มมาก คุ้มมากๆนะคะท่านผู้ชมดูสีของน้องนะคะ นี่นุชเปิดให้จองเพียง 3,900 บาท นุชจะรอให้ระบบรากนะคะของน้องมีนะคะ แล้วถึงจะทำการแยกนะคะ ไม่ว่าน้องจะมีกี่ใบโตแค่ไหนก็ช่างนะคะ นุชก็ จะส่งให้ลูกค้านะคะ ก็คือให้ในราคาที่ลูกค้าจองนะคะ ทุกต้นเลยนะคะ ต่อไปต้นที่2นะคะ ก็จะเป็น ใบนี้นะคะฮาร์ปมาเลยนะคะ แล้วก็ อีกหนึ่งใบก็คือใบสีขาวนี้นะคะ ตัวนี้ก็คือ น้องกำลังเข้าสีนะคะท่านผู้ชม อันนี้ก็ มี2ใบแล้วนะคะ2ใบ ไซส์นี้นะคะ ไซส์นี้นุชเปิดให้จองอยู่ที่ 2,900 นะคะ 2,900 สีดีสีสวยสวยมากๆนะคะท่านผู้ชมสวยมากๆเลย แล้วก็ใบของน้องนะคะ ค่อนข้างที่จะหนา ลูกผสมทับทิมตัว รองท็อปกันเลยทีเดียวนะคะ ตัวรองท็อปกันเลยทีเดียว นี่สวยมากมาแล้วนะคะที่2ใบ สวยมากเลยตัวนี้ต้นที่2นะคะ และต้นที่3นะคะ ต้นที่3นี่อีก1ใบนะคะ นี่อีก1ใบ แล้วก็ใบที่3นะคะ ใบที่3กำลังแทงมา อันนี้คือต้นที่3นะคะ สีดีสีสวยเลย สวยๆแบบนี้นะคะ ไม่ต้องอธิบายแล้วนะคะว่าสีอะไรนะคะ คือชัดเจนมากนะคะ ชัดเจนมาก อันนี้ต้นที่3ก็ให้ที่ 2,900 นะคะ เปิดให้จองอยู่ที่ 2,900 อุ๊ยราคาดีมากเลย ได้คุ้มราคาแน่นอนนะคะท่านผู้ชม คุ้มราคาแน่นอนนะคะ ดูก้านนะคะ ก้านก็สวยกระดูกก็งามนะคะท่านผู้ชม สนใจ 1 2 หรือ 3 นะคะ แจ้งนุชได้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ นุชก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ลูกผสมทับทิมสวยๆเลย หากชอบคลิปนี้นะคะ นุชฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ